ตัวต่อไปนี่ผมว่าเนียบๆเลยเฟี้ยวๆเลยนะ ศูนย์จุดแปด พี อี หนึ่ง นะ โอ้ ตัวนี้ลิบๆเลย ไกลยาวๆเลยนะ เซตศูนย์ อ่า ศูนย์กรัมนะครับ อ่า ลองชั่งดู โห ผมว่าเป็นเป็นเบ็ดสแตนเลสเลยเนี่ย เบ็ดอย่างคมเลยนะ ตัวนี้ ดูจิกเข้าเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหม นิดนึงก็เข้าแล้วเนี่ย
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
สวัสดีครับ จากร้านอุปกรณ์ตกปลาดีฟิชชิ่งนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีเหยื่อมานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเภทของเหยื่อยางนะครับ เหยื่อยางก็คือเป็น soft พลาสติกนะครับ วันนี้เป็นของแบรนด์ลุงแซมนะครับ ก็เริ่มกันด้วยตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นนี่เลย เป็นเหยื่อยางนะครับ นี่ตัวนี้ มีทั้งหมดหกตัวนะครับ ยางนิ่มมากนะครับ นิ่มอยู่ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูดีกว่านะครับ นี่นะครับก็นิ่มอยู่นะครับ ส่วนตรงด้านหางนี่ก็ใหญ่พอสมควรนะ เอาไว้ตีน้ำได้อย่างดีเลยตัวนี้หางใหญ่ๆนะสำหรับปลาช่อนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะโอเคเลยแหละ เพราะว่าตัวมันมีขนาดที่เล็กนะครับ แล้วก็หางใหญ่มากอ่าเอาไว้ตีน้ำได้ดีนะครับ ผมคิดว่าโอเคเลยนะตัวนี้ ส่วนสีนะครับก็มีสีนี้นะครับ สีดำหางเขียว เหลืองหางส้มนะครับ แล้วก็ขาวหางแดง แล้วก็ส้มหางน้ำเงินนะครับ นี่ให้ดูเลยดีกว่าเนาะ เอาเป็นชุดๆไป นี่ แล้วก็อันนี้ นี่มีสีเขียวด้วยนะ นี่เห็นไหมอ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะครับ อ่า นี่เลย เป็นเหยื่อยางของลุงแซมนะครับ ว่าตัวนี้จะขนาดกี่นิ้วนะครับหนอนยางลุงแซมหางโบกนะครับ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่สองนิ้วนะครับ นี่เห็นไหม นี่หนึ่งสองอ่า ก็ประมาณนี้เนาะ ซองละหกสิบบาทนะครับ ก็ยังไงทักมาได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ นี่ เป็นเอาไว้เหมาะสำหรับปลาชะโดเนาะ แล้วก็ปลากระพงนะครับ ได้หมดเลยนะ ตัวนี้ข้อสำคัญคือหางมันใหญ่มาก นี่ลองดูหางใหญ่มากจริงๆนะครับ สีนี้ผมว่าน่าจะขายดีนะ นี่ดำหาง ดำหางเขียวนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นน้ำเงิน ตัวนี้ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ซองละหกสิบบาทเหมือนกันนะครับจะมีจำนวนตัวทั้งหมดสอง สี่ ห้าอ่าทั้งหมดมีทั้งหมดห้าตัวนะครับนี่อ่ะนี่อันนี้ สีหนึ่งอ่ะก็ประมาณนี้นะ สีเขียวนี่ผมคิดว่าสวยมากเลยนะเนี่ยสีเนี่ยสวยมาก ซองละหกสิบบาทนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองไป วัดขนาดความยาวดูนะครับมันจะ มีขนาดยาวเท่าไหร่กี่นิ้วเนาะปลายางอีกแล้วอันนี้ไว้ตกกระพงเนาะหรือไม่ก็ชะโดใหญ่ๆนะครับปลากระพงตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้นะครับจากหางถึงอ่า จากหางถึงต้นขาก็ประมาณ สามนิ้วกว่าๆนะครับนี่สามนิ้วกว่าๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะลองวัดอันนี้หน่อย อันนี้ก็สามนิ้วกว่าๆเช่นกันนะครับนี่อันนี้ก็ มีห้าตัวนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอตัวต่อไปกันเลยเป็นหนอนยางอีกแล้วนะครับปลาช่อนเนาะนี่อันนี้จะเป็นหางหนอนเลย อ่าตัวแรกนั้นจะเป็นหางตีน้ำนะครับอ่า นี่ ก็จะเป็นหางหนอนนะ มีทั้งหมดหกตัวนะครับอ่านี่ให้ดู อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูอีกทีนึงนะมาดูว่ากี่นิ้ว ผมขี้เกียจแกะแล้วเนาะเดี๋ยววัดแบบนี้ไปเลยดีกว่าอ่ะนี่ จากหางถึงหัว ประมาณสามนิ้วนะครับนี่สามนิ้ว นี่เลย ขนาดตัวเนาะไม่รวมหางดูตามสีน่าจะประมาณนิ้วครึ่งกว่าๆนะครับนี่ อ่ะนี่ให้ดูสีก่อนนี่สี อ่ะนี่ อ่ะ นี่นะครับ หกตัวต่อซองนะครับตัวนี้ราคาซองละหกสิบบาทนะครับนี่ นะตัวต่อไปก็จะเป็นเหยื่อสำเร็จนะครับก็จะมัดเบ็ดมาให้เลยจะใส่เบ็ดมาให้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูแบบเท็กซัสก่อนนะครับเท็กซัสอ่านี่ นี่นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นเท็กซัสนะครับนี่พร้อมตกเลยนะนี่เห็นไหม ตัวนี้ก็จะมีอ่าตะเบ็ดให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เหยื่อยางมีอยู่สองตัวนะ แล้วก็มีตะกั่วกับลูกปัดให้นะครับส่วนนักตกปลาหรือนานานะครับเอาสายเอ็นนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ประกอบแล้วก็สามารถตกได้เลยนะตัวนี้มีเหยื่อสำรองให้อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะฉีกขาดหรืออะไรนะโอเคอันนี้เป็นแบบอ่าชุดสำเร็จเลยนะแค่เราไปมัดอย่างเดียวแล้วก็ตกได้เลยอันนี้ซองละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นเหยื่อยางลุงแซมนะครับนี่นะครับ นี่มีสีชมพูด้วยนะหวานแหววเชียวสวยด้วยนี่ หวานแหววเชียวสีชมพูตัวนี้ผมคิดว่ามือปลาช่อนนะไม่ควรพลาดเลยตัวนี้ นี่ใส่เบ็ดมาให้แล้วเหลือแค่ประกอบสายอย่างเดียวนี่นะครับมาลองดูกันแกะตัวนี้จะเป็นรุ่นเท็กซัสนะครับ ชุดเท็กซัส อ่าเดี๋ยวเราลองชั่งตะกั่ว ดูว่ากี่กรัมเนาะ ตะกั่วตัวนี้นะครับให้ดาวประมาณห้ากรัมนะครับอ่ะ รวมกับเหยื่อด้วย มันจะกี่กรัมนะ ก็ทั้งหมดประมาณสิบกรัมเหมือนกันนะครับก็ถือว่าตีไปอยู่แล้วแหละอ่าตีไปอยู่แล้วตีตีไกลด้วยเนาะก็โอเคเก็บเหมือนเดิมเราแค่จะลองชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดดูว่ามันจะ กี่กรัมทั้งหมดกี่กรัมนะรวมตะกั่วรวมอะไรละเผื่อนะนะท่านไหนใส่สายใหญ่นะครับก็ไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้ตีไปอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่าจะไปใส่สายห้าสิบปอนด์หกสิบปอนด์นะตัวนี้ก็ทำระยะได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเป็น พี อี ศูนย์จุดแปด พี อี หนึ่งนะโอ้ตัวนี้ลิบๆเลยไกลยาวๆเลยนะโอเคเป็นมันเป็นใต้น้ำเลยอ่าตัวนี้เนาะนี่ตัวต่อไปนี่ผมว่าเนียบๆเลยเฟี้ยวๆเลยนะตัวนี้ อ่าลุงแซมเหมือนกันนะแต่ตัวนี้จะมีหัวจิกให้นะครับน่าจะเป็นบัตเบดเลยนะตัวนี้มีใบพัดด้วยนี่หัวจิกนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับกาดกันสว่างนะนี่เห็นไหมผมว่าเขาทำมาดีเลยนะครับ อ่าถ้าผิวน้ำตัวใบพัดตัวนี้ก็จะทำงานนะครับหมุนติ้ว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 เลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ซองละเจ็ดสิบบาทนะครับนี่ตัวนี้เลยปลายางลุงแซมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีกันนี่อันนี้สีน้ำเงินสีส้มนะครับสีเหลือง อ่านี่เผื่อนะนะท่านไหนชอบสีเหลืองนะ สีแจ่ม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 ทั้งนั้นเลยนะนี่อันนี้ก็น่าจะขายดีสีดำหางเขียว นะครับผมคิดว่าตัวนี้ work เลยนะอ่าสำหรับเหยื่อผิวน้ำนะครับมีใบพัดให้ด้วยสำหรับเรียกเรียกปลาอ่าจากป่าเนี่ยครับตีแล้วเลาะป่ามาเนี่ยผมว่าตัวนี้ทีเด็ดเลยนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าน้ำโล่งจริงๆนะเราสามารถหา split ring กับเบ็ดสามทางนะครับมาใส่ด้านท้องนี้ได้นะครับนี่เขาก็จะมีห่วงให้นะรองรับเลยตัวนี้ผมคิดว่าเขื่อนก็น่าจะพอไหวอยู่นะตัวนี้เพราะมันเป็นใบพัดเนาะแล้วก็ใส่อาตะเบ็ดสามทางนิดนึงอ่าเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์นี่ตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาซองละเจ็ดสิบบาทนะก็จะมีราคาขึ้นมานิดนึงนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชั่งน้ำหนักตัวนี้กันนะครับนี่ เหยื่อยางลุงแซมตัวนี้นะที่เป็นใบบัตเบดนะครับว่าน้ำหนักตัวนี้จะอยู่กี่กรัม นี่ ออกมาแล้วนี่นะครับนี่จะดูว่า มันจะได้สักกี่กรัมเนาะอ่ะกดเซตศูนย์อ่ะศูนย์กรัมนะครับอ่ะลองชั่งดู สิบกรัมนะครับผมโอ้โยนสบายๆเลยนะเนี่ยโยนไกลด้วยเนาะถ้าใครสายเล็กใส่สายสัก พี หนึ่ง นะ พี หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วแต่เลยตัวนี้นะคิดว่าโอเคเลยน้ำหนักนี่นะสิบกรัมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บใส่เหมือนเดิมตัวนี้เดี๋ยวผมกะว่าจะเอาไป ลองตีปลาช่อนดูดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนี่ให้ดู สวยมากเลยนะนี่ โอเคตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าน่าจะเป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับนี่ ใบหลิวหนอนยาง อ่าอันนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะมีใบหลิวก็จะมี <laughs> สามสีเลยนี่ดู ตัวนี้กล่องละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับก็จะเป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับอ่านี่ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูหาที่แกะก่อนแกะทางไหนอ่ะนี่แกะด้านบนอ่าแกะออกมาเลยนี่ตัวนี้นะ สวยมากนะครับตัวนี้ดูดิ โอ้โห นี่ เหยื่อยางลุงแซมโอ้ผมไม่อยากจะไปแกะของเขาเลย อ่ะชั่งกันดีกว่าน้ำหนักเท่าไหร่อ่าโอเค วางดู ประมาณสิบห้ากรัมนะตัวนี้เนาะผมไม่อยากจะไปแกะตรงนี้เนาะเดี๋ยวมันจะไม่ใช่ของใหม่นี่เก็บเหมือนเดิมตัวนี้ลองดูเบ็ดหน่อยโอ้ผมว่าเป็นเป็นเบ็ดสแตนเลสเลยเนี่ยเบ็ดอย่างคมเลยนะตัวนี้ ดูจิกเข้าเลยนะตัวนี้นี่เห็นไหม นิดนึงก็เข้าแล้วเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยนะตัวต่อไปก็จะเป็นนี่ตัวใหญ่มากนะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นหางจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะนี่ตัวนี้หางใหญ่ๆแบบนี้เลย แต่ว่าเขาเอามาประกอบให้เขาเอามาประกอบในเบ็ดนี้เลยนะเป็นใบหลิวปลายางนะครับนี่หางใหญ่ๆหางนี่ตีน้ำเลยนะผม ผมว่าน่าจะประมาณนั้นเลยแต่ตัวนี้เขาไม่ได้ใส่กาดมาให้นะครับนี่ก็ตีใต้น้ำก็ระวังระวังกันหน่อยเนาะก็คล้ายๆกระดี่นั่นแหละต่อไปกันนี่ ตัวนี้หางใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูขนาดหางดีกว่า นี่นะครับนี่ความใหญ่อ่ะลองดูความใหญ่นี่ความใหญ่โหเทียบเท่ากับเหรียญบาทเลยมั้งเนี่ย โอ้โห ใหญ่กว่าเหรียญบาทอีกตัวนี้นะนี่ ลองเทียบกันดู โหใหญ่มากหางพิ้วๆเลยนะผมว่าตัวนี้นะ เบ็ดก็เหมือนกันนะเมื่อกี้ก็มีความคมแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะแข็งอยู่แหละอ่ะลองชั่งดู set zero ละ วางลงไปตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรัมนะครับตัวนี้โยนไกลๆยาวๆกันไปเลยนะตัวนี้อันนี้ก็ชั่งให้ดูคร่าวๆนะครับอ่าเผื่อนานาท่านไหนสนใจนะครับประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้ตัวนี้นะครับลุงแซมนะครับ Life for Lure นี่ Life for Lure ก็ ประมาณนี้นะครับนี่ อ้าวอ้าว ไม่สวยไม่สวยไม่สวยอ่าสวยแล้วนี่เหมือนเดิมเป๊ะๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเหยื่อยางของลุงแซมนะครับผมมีหลายราคานะครับมีตั้งแต่ห้าสิบบาทก็เป็นเท็กซัสเนาะสามารถจับจองกันได้นะครับผมถ้านานะสนใจสินค้าตัวไหนนะครับก็สามารถแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับแล้วก็ส่งมาที่ inbox ของเพจของเราได้เลยนะครับเพจ ดีฟิชชิ่ง นะครับแล้วก็ทักเข้ามาได้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ